สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ได้ทราบข่าวคราวออกมาแล้วนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 26 พฤศจิกายน โค้ชมาซาฮดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยจะประกาศรายชื่อ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ช้างศึกชุดลุยศึก AFF ปลายปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นมหกรรมการแข่งขันในย่านบ้านเรานะครับซึ่งจัดกันเป็นประจำและเราก็ครองแชมป์มาหลายสมัยแล้ว และสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้บรรยากาศคุกรุ่นอย่างมากเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติต่างๆที่อยู่ในอาเซียนต่างขมักเขม้นนะครับเตรียมทีมกันอย่างแข็งขัน แล้วพร้อมกับ กระแสแฟนบอลไทยก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะให้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย เป็นการพิสูจน์ฝีมือของทีมชาติไทยนะ ความจริงแล้วนะครับผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่า สิ่งที่มันจะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับเจริญรุ่งเรืองจริงๆเนี่ยมันมองต้องมองยาวๆครับ แมตช์ที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับเอเชียได้เนี่ย ทัวร์นาเมนต์ที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ก้าวขึ้นสู่ระดับชั้นนำของเอเชียได้ในอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่ AFF ครับแต่มันคือการแข่งขัน ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียและการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก แมตช์ที่เป็น FIFA Day นั่นแหละครับผมเคยอธิบายมาในคลิปก่อนแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเรามีข้อผิดพลาดที่เราทำลายของดีไปเยอะครับ ไม่ว่า โค้ชรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ อากิระนิชิโนะ โค้ชศิริศักดิ์ก็เคยโดนครับ หลายๆโค้ชที่มาจากยุโรปก็เคยโดนทั้งนั้นครับ โดนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างผลงานที่ดีมาตลอดแล้วก็ มา เกิดอาการ ที่เป็นลักษณะคล้ายแบบนี้เลยครับ คือการแข่งขัน AFF หรือชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนี่แหละ ที่ผมว่ามันเป็นเครื่องบดเนื้อนี่แหละ ที่มันจะมาทำลายวงจรของฟุตบอลไทย เพราะว่าโฟกัสเราเนี่ยนะครับมันเคลื่อนนะ เท่าที่ผมพูดมาเกี่ยวกับเรื่อง Japan Way ตลอดมาเนี่ย ไม่มีข้อใดในระบบ Japan Way หรือระบบเกาหลี Way เลยนะที่จะมาโฟกัสฟุตบอลในท้องถิ่นนะ เขาโฟกัสเกี่ยวกับการเดินหน้าไปในระดับโลกเท่านั้นเลย นะครับเราปรารถนาที่จะเห็นทีมชาติไทยเราไปข้างหน้า นะครับหลังจาก AFF ทุกครั้งนะแล้วเราก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วเราก็บอกว่าเราไม่สามารถจะปีนป่ายขึ้นไปในระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ หรือเราชอบพูดกันว่าการก้าวข้ามอาเซียน ที่จริงอาเซียนไม่มีอะไรต้องก้าวข้ามหรอกครับ อาเซียนก็มีไม่กี่ประเทศหรอกเพื่อนบ้านเราอยู่นี่แหละไอ้สิ่งนี้มันไม่ต้องก้าวข้ามไม่ต้องมา คือจริงๆแล้วนะ การแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนของเราหลายๆประเทศเนี่ยมันควรจะเป็นการพัฒนานักเตะมากกว่าครับ เป็นการพัฒนานักเตะระดับเยาวชนเป็นการแข่งขันนะครับเพื่อจะปรับปรุงแท็กติกให้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่า passion ที่ผมเห็นมามันเป็นการเอาชนะครับ ด้วยทุกวิถีทาง จนกระทั่งนะมีการประกาศในการใช้ VAR 100% นะครับขึ้นมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย ก็มีกระแสข่าวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอินโดหรือว่าทีมชาติ เวียดนามเนี่ย ที่ได้รับการผลการแข่งขันที่ไม่ดีนะ เมื่อมีการใช้ VAR นะ ทำให้เขาแพ้ มาหลายนัดเลย นะครับอันนี้มันบ่งบอกถึงมาตรฐานการเอาชนะในย่านอาเซียนของเราซึ่ง มันเป็นการต่อสู้กันอีกชนิดหนึ่งนะในการแข่งขันแต่ว่า ผมเองนะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการแข่งขันในลักษณะ AFF เนี่ยมันทำให้แฟนบอลสนุกสนาน คือเราชอบ มีกระแสในการที่จะบูลลี่เกทับกันนะมันเป็นความสุข และที่สำคัญมันมีแบบบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างที่มันได้เสียกันในแวดวงเราอะนะครับ ในชาติอาเซียนเพราะ ฟุตบอลนี่มันจะเป็นการแข่งขันภายในของเรา ตรงนี้เองครับมันมาตัดสินชะตากรรมของโค้ชระดับโลกหลายๆคนกับทีมชาติไทยเนี่ย ตรงจุดนี้ผมต้องเรียกว่ามันเป็นเครื่องบดเนื้อเนี่ย ไม่รู้ว่า มันพัฒนาทีมชาติเราหรือมันพยายามที่จะทำให้เราต้องเปลี่ยนโค้ชบ่อยๆหรือเราต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงทีมเราบ่อยๆ ตลอดกาลนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันโดนอย่างนี้มาตลอด นะครับผลงานต่างๆของโค้ชต่างๆที่ทำมาในระดับ อาเซียนหรือระดับโลกเนี่ย มันก็เป็นผลงานที่มันต้องฟูมฟักและพัฒนาครับ ที่จริงแล้วถ้าเราลดคำว่าเราเก่ง หรือเราเป็นเจ้าอาเซียนหรือเราอะไรก็ตามแต่นะที่เราอุปโลกกันเราเองอะในบ้านเราเนี่ยลง แล้วเราจะรู้เลยว่าทีมฟุตบอลของเราไม่ว่าจะเป็นทีมเราทีมเวียดนามทีมอินโด ทีมมาเลเนี่ย นะครับ ต่างก็เป็น baby ครับ เป็นแค่ baby ครับในวงการฟุตบอลในระดับเอเชียระดับโลก แต่เรามาสวมมงกุฎ baby กันเองในบริเวณบ้านเรานี่แหละ ทำให้เราเข้าใจผิด และสิ่งที่โค้ชต่างๆที่เขาเข้ามาบริหารจัดการทีมเราเนี่ย เขาพยายามที่จะอนุบาล baby เนี่ยให้กลายขึ้นเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งเป็นทีมใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สามารถเดินไปในเอเชียได้ เขาก็ทำไม่ได้ครับ เพราะเขามาเจอประการตรงปลายปีนี่แหละ นะครับซึ่งเราไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเส้นขอบเขตนะ เส้นขอบเขตที่เราจะทำใจได้ด้วยน้ำใจนักกีฬาว่ามันคือแพ้คือชนะ แต่เรากลับเอาเกม AFF เนี่ยมาตัดสินโค้ชเรามาตัดสินทีมเรามาหลายยุคหลายสมัยแล้วณจุดนี้นักเตะไทยหลายคนนะครับ ในรุ่นเก่าเคยมาให้สัมภาษณ์ว่าการแข่งขันในเกม AFF บางคนก็ไม่อยากจะไปเลยเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่รุนแรง และยิ่งบางคนไปสัมผัสเกมอย่างเจลีก สัมผัสเกมในยุโรปกลับมาแล้วเนี่ย เขาแทบจะไม่อยากจะติดทีมชาติไปแข่งรายการแบบนี้ แต่นะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของอดีตณวันนี้มันมีวิวัฒนาการนะผ่านมาแล้ว เราต้องยกระดับการดูบอลเราขึ้นมาแล้วครับว่า อนาคตที่แท้จริงของทีมชาติไทยเราคืออะไร นะครับ ที่ผมทำคลิปแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นสิบคลิปเนี่ย ก่อนที่จะแข่งขัน AFF เนี่ย เพราะผมจะบอกไว้เลยครับว่า ขบวนรถที่จะพาเราไป สู่ระดับเอเชีย และทำให้ทีมชาติไทยเราก้าวหน้าขึ้นไป นะครับมันมาเที่ยวแล้วเที่ยวเล่า แต่เราตกขบวนทุกครั้งเพราะ passion ของเรามันไม่ตรง นะครับเรามีมุมมองที่จะมาตัดสินอนาคตทีมฟุตบอลตัวเองด้วยมุมมองของอาเซียน อะไรก็ตามแต่ครับ แนวทางเหล่านี้นะ ถ้าทีมที่มีความหวังที่จะไปฟุตบอลโลกอย่างอินโดนีเซียเนี่ย ทำไมเขาไม่ส่งทีมที่เขากำลัง นะครับมีความหวังที่จะไปฟุตบอลโลกของเขาอะ มาแข่งขันกับทัวร์นาเมนต์ของเรา ผมเคยพูดมานานแล้วนะครับว่าผมไม่อยากจะเห็นทีมของอิชิที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในฟุตบอลระดับเอเชียและระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย ไม่อยากให้เอาทีมที่กำลังมาดีๆมาแข่งเอเชียนคัพเลย เพราะมันคนละ passion คนละมุมมองคนละความรู้สึก คนละเกมครับ มันคนละอย่างกันเลยครับ คือมันจะเสียบอลเสียมวยไปเปล่าๆนะครับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่แน่นอนครับมันก็จะสนุกอีกแบบหนึ่งนะสำหรับ AFF เนี่ยผมเข้าใจความสนุกนั้น ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอก เขาจะไม่เข้าใจเลยคนญี่ปุ่นก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ คนเกาหลีก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ก็มีแต่คนไทยเรานี่แหละที่เข้าใจว่ามันสนุกยังไง AFF อ่ะ ผมก็เข้าใจครับ มันเหมือนแห่กองยาวนี่แหละ นะครับมันเหมือนงานบุญสงกรานต์มันเหมือนบุญกฐิน นะครับมันเหมือนบุญผ้าป่านะ ผมเข้าใจความสนุกแบบนี้นะ แต่ฝรั่งเขาที่เขาพัฒนาฟุตบอลไปสู่ระดับโลกระดับเอเชียเขาไม่เข้าใจด้วยเขาไม่ make sense กับเรื่องแบบนี้ เขารู้แค่ว่า ทัวร์นาเมนต์นี้มันไม่ใช่ FIFA Day ทัวร์นาเมนต์นี้มันไม่มีผลนะครับ ต่อการก้าวไปสู่ระดับที่สูงสุดที่ควรจะพัฒนาฟุตบอลทีมชาติเหล่านั้นไป เขาคิดว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ ที่ไม่สามารถที่จะเอาทีมใน ระดับสูงสุดเนี่ยมาเดิมพันได้ เพราะสิ่งที่ก้าวต่อไปในปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยมันอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้เยอะ นะครับอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้เยอะ แต่ เรานะครับชาวอาเซียนมาสร้างบรรยากาศกันเองครับ ให้มันกลายเป็น ทัวร์นาเมนต์แชมป์โลกอ่ะสวมมงกุฎกันนะ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แห่งศักดิ์ศรี คือเรามาอุปโลกกันเองอ่ะ ในย่านบ้านเราจน เราไปทำลายโค้ชดีๆนะอย่างโค้ชญี่ปุ่นนะอย่างอากิระนิชิโนะนะครับโค้ชไทยอย่างที่ผมบอกโค้ชศิริศักดิ์ก็โดนโค้ชยุโรปก็โดนไปหลายคน เท่านั้นไม่พอครับเรายังมองไม่เห็นว่าเราทำลายสิ่งดีๆไปนะครับเรายังมองไม่เห็นเรายังมาขยิมใจว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันประหารโค้ชมาหลายคนแล้วคุณยังมีความสุขในการมองสิ่งโง่ๆที่ตัวเองทำไปอีกนะอันนี้ผมงงจริงๆ นะครับที่ผมพูดผมเป็นคนไทยผมเข้าใจนะมันสนุกไง AFF แต่ว่าเราทำอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วกี่ครั้งครับ แล้วเราควรจะถอยหลังก้าวหนึ่งแล้วมองสิ่งที่มันเสียหายที่มันเกิดขึ้นมาตลอดรายทางได้หรือยัง จะมีโค้ชกี่คนครับที่เป็นโค้ชยุโรปโค้ชญี่ปุ่นหรือว่าโค้ชเอเชียระดับสูงที่เขาจะมาบ้าจี้ ทำทีมตะบี้ตะบันใส่ AFF เหมือนที่จะเอาความสุขให้กับ พี่น้องเราอะนะครับ ความจริงแล้วโค้ชเหล่านั้นน่ะผมพูดตามตรงนะ คือเราต้องมองแบบนี้นะครับเราต้องมีฉากทัศน์หรือว่ามีวิธีคิด แบบใหม่เลยว่า โค้ชที่เขาอยู่ในระดับมาตรฐานเอเชียหรือระดับโลกหรือยุโรปอะ เขาไม่ได้รู้จัก AFF เราเลยครับ เขาแพ็คกระเป๋ามาเป็นโค้ชทีมชาติไทยเราเนี่ย ทุกชาติบนโลกใบนี้เขาคิดเรื่องเดียวกันเนี่ยที่เขาอยู่ในระดับสูงคือเขามองดูการแข่งขันระดับทวีปคือเอเชียนคัพและการแข่งขันระดับโลกคือคัดบอลโลกและการแข่งขันใน International A-Match ที่มันจะเป็น record เป็นผลงาน ประดับเกียรติเขาในความเป็นโค้ชของเขาเท่านั้นนะ รวมทั้งสมาคมฟุตบอลทั่วย่านเอเชียเขาก็คิดแบบนี้กันนะ แต่ของเราเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งคือเรามาจัดมหกรรมภายในของเราอะ แล้วทีนี้โค้ชต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องเริ่มมาทำการรู้จักแล้วครับ AFF คืออะไร มาทำความรู้จักเริ่มจะต้องนั่งลงแล้วก็กิน ผัดกะเพรากับเราต้องรู้ว่ารสชาติกะเพรามันอร่อยยังไงและต้องเข้าใจคนไทยว่าคนไทยชอบแบบนี้ นะครับ แต่เราอะ อยากจะไปบอลโลกเราอยากจะไประดับเอเชีย เราต้องเข้าใจสิครับว่าโลกเขาคิดอะไร นะครับ จุดนี้เองครับเป็นจุดที่ว่าเราทำอะไรผิดพลาดเราทำอะไรแย่ๆมาเยอะแล้วเนี่ย มันยังไม่เป็นบทเรียนกับเราเลยและทุกวันนี้เราภูมิอกภูมิใจว่า โค้ชดีๆระดับเอเชียระดับโลกเนี่ยมาล้มหายตายจากไปเพราะทัวร์นาเมนต์ AFF ตั้งหลายคนเนี่ยคุณยังภูมิใจอีกไอ้สิ่งที่โง่ที่ทำอ่ะ สิ่งที่เราพยายามทำลายทีมตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการพัฒนาทีมที่แข่งระดับเอเชียระดับโลกมันต้องพัฒนาอย่างน้อย 3-4 ปี ถ้าจะสำเร็จต้องประมาณ 7-8 ปีครับ แต่ถ้าเกิดเรามาขุดหลุมนะครับมาขุดบ่อ ดักอยู่ทุกปีทุกปีด้วยการแข่งขัน AFF เนี่ย ด้วยการเปลี่ยนโค้ชด้วยการเปลี่ยนระบบกันตลอดเวลาเนี่ย ฟุตบอลเรามันจะตกหลุมตกบ่อครับไปไม่ได้เลย แล้วยังมาเจอปรากฏการณ์ใหม่ๆนะอย่างอินโดโอนตัวอีกอะ โอ้โหครับมันสารพัดที่มันเป็นมลพิษที่มันเข้ามาทำให้เรา นะครับลำบากในการก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องทัศนคติหรือ Japan Way ที่ผมบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวฟุตบอลเนี่ย มันจึงสำคัญอย่างยิ่งว่าคุณเป็นพีระมิดฝั่งซ้ายเนี่ยพีระมิดฝั่งขวาเนี่ย เป้าหมายที่ชัดเจนของทีมชาติไทยของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ตรงจุดนี้เราต้องหาให้เจอครับ ตรงนี้มากกว่าครับที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่ผมอยากจะพูดนะว่า เราจะต้องมีทัศนคติที่ตรงและที่ถูกต้อง เราจะต้องรู้ว่าทัวร์นาเมนต์ไหนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่คอขาดบาดตายกับทีมชาติไทย ทัวร์นาเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับอนาคต ไม่ใช่ว่าสนุกเต็มที่วันนี้พรุ่งนี้กินอะไรก็ช่างมันขอให้ได้แชมป์ AFF เถอะงดแข่งนะ ทิ้ง International A Match ช่างมันไม่เป็นไร เรามาเก็บคะแนน 2-3 แต้มนะมันอาจจะได้10กว่าคะแนนก็ได้ใน AFF ไม่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ A Match แล้ว หยุดลีกภายในประเทศเพื่อแข่งขัน AFF เพื่อที่จะให้ประชาชนหรือหมู่ชนน่ะ ผมนึกถึงโรมันนะ สมัยโรมันกรีกโรมันน่ะที่เขาเอาการต่อสู้ในคอลอสเซียมน่ะ เอานักสู้เป็นทาสเป็นอะไรมาสู้กันน่ะเพื่อที่จะ กษัตริย์เขาจึงสามารถปกครองได้เพราะว่าความสุขนะครับความกระหายของประชาชนชาวโรมันน่ะ ที่ได้ดูการต่อสู้ของทาสน่ะ ถ้าไม่งั้นเขาปกครองไม่ได้ เพราะว่าความสุขเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นนะ เราจะก้าวข้ามตรงนี้ได้ไหมครับ ถ้าเราก้าวข้ามได้เราจะเป็นชาติแรกในย่านอาเซียนที่สามารถก้าวข้ามได้อย่างแท้จริง เราจะไม่ก้าวข้ามแบบในลักษณะโอนตัว แต่เราจะก้าวข้ามอย่างสง่างามในฐานะทีมชาติไทยที่มีการพัฒนาต่อเนื่องหลายปี และเราก็เข้าใจนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ในการกระชับมิตร ในอาเซียนของเราเนี่ย เป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญ แต่มันจะต้องไม่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีผลต่อทีมชาติต่อการบริหารของสมาคมเราต้องมองจุดนี้ให้เห็นครับ มันต้องพัฒนาต่อเนื่องนะผมย้ำเลยนะครับ ญี่ปุ่นเขาพัฒนาต่อเนื่องมา10กว่าปีเกือบ20ปีเนี่ย เขาบรรลุจุดประสงค์ในการเข้าไปในฟุตบอลโลกอย่างหวังผลแล้วครับตอนนี้ เรานะครับ นับหนึ่งใหม่ตลอดเวลา เป็นชาติที่เปลี่ยนโค้ชบ่อยเป็นชาติที่มีการเปลี่ยนวิธีการทำทีมบ่อยที่สุด นะถ้าเทียบกับทีมระดับโลกระดับเอเชียเนี่ย ถ้าเราไม่หยุดยั้งกระแสตรงนี้ไว้นะถ้าเราไม่หยุดตรงนี้ไว้นะ เราจะไม่มีทางก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียได้เลยครับ ดังนั้น วิธีการคิดมุมมองมันต้องใหม่แล้วครับมันต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลอย่างแท้จริงที่เข้าใจระบบฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ ร่วมให้กำลังใจนะครับทีมชาติไทยแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์ เอเชียนคัพมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพอย่างเต็มที่ แต่เราต้องรู้ว่า ผลงานต่างๆของทีมชาติไทยของเราที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับเอเชียครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในระดับอาเซียน ใครจะว่าเราเป็นอันดับรองอันดับไหนก็ช่างเลยครับให้เขาพูดไปเถอะ มันอยู่ในวงของ baby ครับ มันอยู่ในวงของเด็กเพิ่งหัดคลานนะคุณจะสนใจอะไรล่ะเราต้องการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ครับ เราต้องการก้าวเดินไปจากบริเวณนี้สนามเด็กเล่นเนี่ย เราต้องไปสู่จุดที่มันเป็นจริงของโลก เราเป็นแชมป์ AFF มากี่ครั้งแล้วครับแล้วเวลาก้าวออกไปแล้วเราสามารถประสบความสำเร็จได้กี่ครั้ง นะครับเราทำลายโค้ชดีๆไปกี่คนแล้วนะครับด้วยการพัฒนาไม่ต่อเนื่อง จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมทำคลิปหลายๆคลิปเพราะว่า ถ้าท่านฟังคลิปผมทุกคลิปท่านอาจจะบอกว่าช่องภคินชาแนลพูดบ่อยเรื่องนี้แต่ต้องกราบเรียนครับ มีอีกหลายคนครับ ที่10คลิปเขาอาจจะมาฟังคลิปผมสักคลิปหนึ่ง100คลิปเขาอาจจะได้ฟังคลิปผมครั้งหนึ่ง ถ้าผมพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะมันจะทำให้หลายๆคนอาจจะได้ยินเสียงที่ผมพูดก็ได้ว่า บนโลกใบนี้เนี่ย มุมมองที่แท้จริงเราต้องเปิดกว้างออกแล้วนะครับ เราต้องเปิดตาเราออกแล้วว่าโลกชาวโลกเขามองกันยังไงในเกมฟุตบอลที่เขาสามารถพัฒนาขึ้นไปได้ ผมอ่านรายชื่อนักเตะขออภัยนะผมอ่านรายชื่อทีมชาติในย่านเอเชียที่เราเคยเข้าไปร่วมฟุตบอลโลกนะ ท่านจะเห็นว่ามันมีไม่เยอะครับโดยเฉพาะในย่านอาเซียนเราแทบไม่มีเลยอินโดไปหนึ่งครั้งก็ไปเพราะเขาเชิญครับ เราก็ได้รับเชิญแต่เราไม่ได้ไป และตอนนี้มันจะเป็น100 ปีแล้วครับ100 ปีแห่งความโดดเดี่ยวนะ <laughs> ถ้าพูดภาษาหนังสือ นะครับ100 ปีแห่งความโดดเดี่ยว เราจะเปิดตามุมมองเราขึ้นอีกสักนิดไม่ได้เลยครับที่เราจะก้าวไปจากจุดนี้จุดที่เบบี้คานกันอยู่เนี่ย แล้วเราจะเอาเรื่องของการเล่น นะครับในบริเวณพื้นที่ของเราเนี่ย มาทำลายสิ่งที่เรากำลังจะก้าวไปนะครับ จุดนี้เราเชียร์กันให้สนุก สู้กันให้เต็มที่เพื่อเกียรติเพื่อศักดิ์ศรีช้างศึกเราแน่นอนครับ แต่เราต้องรู้ว่าเรากำลังจะก้าวไปไหน นะครับตรงจุดนี้ผมขอย้ำครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆผมต้องขอย้ำจริงๆเรื่องนี้นะครับว่า ท่านต้องเข้าใจให้ได้ถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถสร้างครอบครัวฟุตบอลไทยได้เลย และเราจะไม่สามารถก้าวเข้าสู่ระดับเอเชียได้เลยครับซึ่งที่ผ่านมาเราทำไม่ได้มาได้ดังดีเยี่ยมแล้วจะให้มันเสียของนะครับ แล้วเราจะไปภูมิใจกับสิ่งที่มันผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แย่มากครับผมบอกแค่นั้นแหละไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจเลยมันน่าอายครับ เราอาจจะภูมิใจที่โค้ชล้มหายตายจากนะในช่วงเอเอฟทั้งหลายคนโค้ชทีมชาติไทยแต่สำหรับผมมันเรื่องน่าอาย มันเรื่องที่การเป็นการที่ไม่มีวิสัยทัศน์ เป็นเรื่องความไม่พัฒนาเป็นเรื่องของความด้อยพัฒนา ชาติอย่างญี่ปุ่นชาติอย่างเกาหลีเขามองมาเขารู้สึกสังเวชใจครับ กับระบบแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ครับ เราจะสู้อย่างสุดฤทธิ์นะ สำหรับ AFF แต่เราต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ นะครับตัวผู้เล่นเป็นอย่างไรมันมีข่าวคราวมาแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องตัวผู้เล่น ที่อิชิจะประกาศออกมาในวันพรุ่งนี้ครับเลื่อนจากเวลาบ่ายโมงที่เราเคย เปิดรับชมนะครับเป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับพรุ่งนี้4 โมงเย็นอิชิจะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์